สลามอะลัยกุมและสวัสดีนะคะ ก่อนสิไปชมคลิปวิดีโอก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มาแบบแปลกๆนะคะ อยู่เทิงดาดฟ้านะคะจักสิได้กินบ่ได้กินพี่น้องคะ เงือดหลายนะคะ แนวเฮ็ดมื้อนี้ <laughs> นะคะมาปิ้ง ปิ้งเนื้อนะคะ อยู่เทิงดาดฟ้านะคะ อันนี้ก็คือน้ำจิ้มนะคะ เป็นน้ำจิ้มแบบปากีนะคะ ที่เขาเรียกว่าจัชนีนะคะ ซึ่งทำมาจากโยเกิร์ตอันใส่ ใบสะระแหน่นะคะ ใส่เกลือไปหน่อยหนึ่งพริกเขียวไปนิดนึงนะคะ เพื่อความ เป็น น้ำจิ้มนะคะ เออ นะคะ พี่น้องค่ะ เป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่านะคะ แล้วบรรยากาศก็แบบพี่น้องค่ะพุ่นละ ฮ้อนเด้พี่น้องคะบ่แม่นว่าบ่ฮ้อน แต่ว่าสามีอยากกินนะคะ โอ๊ย บักพงบักพริกโหระพงโหระพาผักก็เต็มอยู่พี่น้องคะบ่มีผู้ใดซอยกินนะคะ อืมจักสิได้กินบ่มื้อนี้พี่น้องคะทานคือแบบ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 แท้ ต้องเตรียมมาพี่น้องคะกระติบข้าวนะ แต่สามีสิกินแบบเล่นๆนะพี่น้องคะบ่มีหยังมีหยังเลยบ่มีนอนติ เออนะคะ อันนั้นกระปุกตำบักหุ่งดอกพี่น้องคะยังอยู่กินบ่ทันได้หมดนะคะ นี่นะคะเราก็หมักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อ อันนี้จะทำซีกกะบับนะคะ อันนี้จะเป็นย่างเนื้อนะคะ อันนี้เป็นซีกกะบับนะคะ เออ แล้วเราก็สิใส่ พริกหวานนำนะคะ ตัดกันนะพี่น้อง เก้อทำอะไรอ่ะ เก้อ เฮ้ย น้องอยู่ไหน เอ้ย เอ้ย หรือ เห็นแต่ลูกกระตา แมวก็ขึ้นมานำเด้อพี่น้องจ้ามื้อนี้นะคะ เด็กดื้อทำอะไรอ่ะ พาน้องทำอะไรอ่ะ ออกมาเลยเร็วๆ พี่น้องคะผักสะระแหน่งามงาม งามจนว่าสิเป็นดอกเบิดแล้วพี่น้อง อันนี้ผักสะระแหน่ไทยเป็นดอกเบิดแล้วนะคะ เป็นดอกเบิดแล้วนะคะ พี่น้องคะเบิ่ง นี่บักเขือสองต้นจักสิได้กินบ่ได้กินพี่น้องยอดคือจั่งดองแดงนี่ล่ะ ปานว่าสิไปซื้อแนวบำรุงมาให้มันนะพี่น้องคะแต่ว่า มีหมากแล้วเด้ มีลูกแล้วนะคะ นะคะ มีลูกแล้วนะคะ เออ เสร็จละ เป็นตาได้กินบ่พี่น้องคะพี่ นะคะ มีลูกแล้วนะคะ เออ เบิ่งเอาพี่น้องจ๋า ผัวข้อยเทน้ำมันใส่ ใจร้อนหลาย บอกว่าเฮ็ดแต่วันๆนะคะ มันก็ร้อนเนาะยามมื้อวัน ดังไฟที่ท่านานที่สุดก็คือท่าโดนที่สุดก็คือถ่านนี่แหละพี่น้องคะ สั่วสิเป็นถ่านนะคะบ่ธรรมดา สั่วสิได้ย่างนะพี่น้อง โอ๊ยเนาะ ไสล่ะแมวไปไสล่ะ ได้แล้วพี่น้องจ๋า ใส่ได้ไม้หนึ่งแล้วนะคะ โอ๊ย สั่วสิเป็นถ่านนะพี่น้องค่ะ ก็ท่าไปค่ะ มีเก้าอี้ให้นั่งพร้อมได้ <laughs> เข้าใกล้บ่ได้พี่น้องจ๋า ร้อนหลาย <laughs> โทษสามี โอ้
Very nice and delicious.
ปิ้งไปกินไปพี่น้องค่ะ โอ้ยนะคะ ใส่ดู เบิ่ง กินแล้วนะคะ <laughs> เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองนะพี่น้องค่ะ โอ้ย ปิ้ง
อร่อย
เออ อร่อยเนาะ
อร่อย
<laughs> again again
อร่อย number one.
สามีบอกว่าแซ่บไปกินไปนะคะ
ปิ้ง
เอาติละมื้อเจ้าว่า คันบ่มีขาตั้งกล้องอะพี่น้องค่ะ ไม่รู้จะตั้งยังไงนะคะ แล้วดู มากินพี่น้องค่ะ ขวัญไม่ได้ถ่ายดูเองนะคะ เพราะว่าขวัญใส่ผ้าคลุมไม่เรียบร้อยเนาะ ขวัญแค่แบบเอาผ้าพาดขึ้นมาเฉยๆ <laughs> พี่น้องจ๋าถ่ายสามีไปก่อน <laughs> โอ้ยพี่น้องคะ เจ็ตเหรอ เครื่องบินบินผ่านนะพี่น้อง
Airport is just near our
เพราะว่า airport นะคะ มันอยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆบ้านขวัญเองนะคะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวย้ายไปจักหน่อยทางหลัง Cannot balance. เอาโอ้ยพี่น้องจ๋าเบิ่งสามีไปเลยเด้อ บ่ต้องเบิ่งขวัญดอก <laughs> โอ้ยลมมาไวๆพี่น้องจ๋าเป็นสีเย็นๆจักหน่อยนะคะ นั่งไปก็เหี่ยแตกนะพี่น้องค่ะ เงียบหลาย สิได้กินบ่มื้อนี้ พี่น้องคะสามีฉันกินไปสองไม้แล้วนะคะ อืม แบบนี้นะคะ นี่นะคะ พี่น้องคะ แล้วก็ไปกิน เอาไปย่างนะคะ เอาไปย่างทั้งเตานะคะ อ้าว เอาไป
This and tikka.
พี่น้องจ๋า คนกินกับข้าวเหนียวเบิ่งดิ กระติบข้าวนะคะ อืม แล้วขวัญก็มีแจ่วเจ้าของนำเด้ ลวกมือเลยพี่น้องเอ้ย ผัวก็บ่บอกเด้ว่ามันร้อน <laughs> เจ้าก็เดไหมข่อยโลดเนาะ
No check. Hmm?
พี่น้องคะเฮ็ดไปกินไปนะคะ เฮ็ดไปกินไปพี่น้องเอ้ยนะคะ จักสิไหมสิได้กินพี่น้องเอ้ยนะคะ ฮ้อนก็ฮ้อนกะพอง ฮ้อนก็สิเฮ็ดต่ออีกนะคะ เอาไฟกระดับ มันฮ้อนนะคะ อันนี้นะคะขวัญก็สิเสียบต่อนะคะ ไหม้อยู่นี่ สิเสียบให้มันเบิดนะคะ เฮ็ดกินกันสองคนเด้พี่น้องค่ะ โอ้ยนะคะ แม่ย่าเลาขึ้นมานำบ่ได้นะคะ พี่น้องค่ะ อืม <laughs> โอ้ย พี่น้องคะเบิ่งแนวกินข่อย
No put more. Go.
ส่วนอันนี้นะคะ เดี๋ยวสิเอาไปให้แม่ย่านะคะ ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนคนนั่งเลยเด้อบัดนี้ จานนี้จะไปให้แม่ย่านะคะ เอาสุกไปมึงดูนี่ ใกล้แล้ว อีกนิดนึง นิดนึง นิดนึง เดี๋ยวมันไหม้ แล้วแล้วบัดนี้พี่น้องจ้า เหลืออีกสี่อันนะคะ เบิ่งพี่น้องค่ะ โอ้ย อืม ไปขนลงไป
Show finish.
อืม โชว์ฟินิชอีหยัง เจ้าของกินอิ่มแล้ว อืม นั่งต่อไปพี่น้องจ้า อันนี้ก็เกือบแม่นไหมฝั่งนี้โอเคอยู่นะคะ พอได้นะคะ ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศเทิงดาดฟ้านะคะเฮ็ดไปก็ฮ้อนไปพี่น้องเอ้ยแล้วพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขนาดสิมีคลิปตำบักหุ่งเทิงดาดฟ้าก็ได้นะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วเด้อเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องจ้าสลามิกุมสวัสดีค่ะ